โอเคค่ะ แล้วเราก็เอาฟ้าใสหนูเอาไปจุ่มลงในน้ำเลยลูก จะออก อันนี้คือลูกใหญ่นะคะ ออกมาเป็นประมาณนี้ สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้องฟ้าใส Family ค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันนั้นก็คือนี่เลยค่ะ จะเป็นอันนี้เลย เขาเรียกว่า Rocket Ball นะคะ ตัวนี้นะคะสามารถหาซื้อได้ในเหมือนเดิมนะคะ Shopee เหมือนเดิมค่ะ ในราคา 150 บาทนะคะ นี่เลยค่ะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็ถ้าอย่างเป็นชื่อภาษาไทยก็จะเป็นลูกจรวดนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง มีอะไรบ้างคะ นี่ค่ะ นี่เลย จะเป็นตัวที่เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันนะคะ เป็นส่วนผสมของลูกจรวด
นี่
เขาก็จะมีบล็อกอย่างนี้มาให้นะคะ ก็จะมีหลายขนาดนะคะ
นี่
จะมีด้วยกันทั้งหมดนะคะ 4 ขนาดนะคะ เขาก็จะไล่ตั้งแต่บล็อกใหญ่นะคะ
นี่
แล้วก็นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราจะเรียงกันนะคะ อันนี้เราก็ต้องมาประกบกันก่อน
นี่ไง
วิธีการทำนะคะ ง่ายๆ ส่วนผสมที่สำคัญเลยที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีน้ำ อันดับแรกเลย ตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆน้องๆเห็นไหมคะ เขาจะมี เป็นช่องแบบนี้ค่ะ จะมีรูนี้มานะคะ เดี๋ยวเราต้อง
เอา
ใส่ตัวนี้ เนี่ยค่ะใส่ลงไป
ถ่ายไม่ได้แล้ว
เพื่อที่เราจะใส่ผงตัวนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาจะได้ไม่รั่วเนาะ โอเค ตักเลยลูก ใส่ในผงนี้ โอเค ใส่มาเลยลูก ใส่ไม้เต็ม
เอา
ก็ใส่ไปเรื่อยๆนะคะ ใส่ไปจนเขาเต็มอะค่ะ นี่โอเคค่ะ แล้วเราก็เอาฟ้าใสหนูเอาไปจุ่มลงในน้ำเลยลูก
ไม่ทันไหนอ่ะ นี่ไง
โอ้โห พอใส่น้ำไปนะคะ มันจะจับตัวกันเลยนะคะ จะรู้สึกได้ว่ามันจะไม่เป็นผงละ เพราะว่า เมื่อกี้ลองขยับอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ไง
คือมันจะแน่นกันเลยใช่
นี่แล้ว
ก็ใส่ให้ครบหมดเลยทั้ง 4 ลูกเลย
หนูว่ามัน จะ มันไม่ มันจะแตก แม่จ๋าของหนูจะแตกไหม ของแม่จะแตกไหมอ่ะ
ไม่แตกค่ะลูก
มันจะปีนรูปไหมอ่ะ
สีแดงนี่น่าจะได้แล้ว
มันต้อง มันตายแน่ๆเลย
เนี่ยค่ะ
นี่ไง
นี่มันยังไม่ โอเค
นี่ไง
แต่ลูกใหญ่เนี่ยคืออุปสรรคเลยค่ะ
ไม่
คือยังไม่เด้ง ยังไม่นี่ นี่ค่ะ ลูกเด้งเราเสร็จไป2ลูกละ
รูปใหญ่ยังไม่ได้เลย
เราก็ดึงออกเลย โอ้
โอ้ย ป๊า น้ำเปลี่ยนสีเวลาเอาเนี้ยจม น้ำดีมั้ยก็จะเป็นเหมือนสีแบบนี้เลยอ่ะ
เนี่ยเราต้องเซตให้มันแห้งก่อนนะ
นี่ได้อยู่นะ ลูกใหญ่ได้อยู่
แต่พอมันแกะข้างใดข้างหนึ่งอะเดี๋ยวมันจะแกะอีกฝั่งนึงจะออกยาก เข้าใจไหม
ป๊าหนูใส่นะ หนูใส่ไว้ตรงนี้นะหนูใส่นี้นะ ป๊าหนูใส่ไว้ตรงนี้นะ
วางไว้ได้ลูกอ่ะ
ถ้าคือ มันจะแน่นเกินไป เนี่ยค่ะ มันก็จะออก อันนี้คือลูกใหญ่นะคะ จะออกมาเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็เซตให้มันแห้งตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน นะคะว่า ลูกจรวดของเรานะคะ มันจะเด้งดึงได้ขนาดไหนนะคะ
โอ้ย
เสร็จกันสักประมาณกี่นาทีนะ10
เดี๋ยวเรา
นาที
ประมาณนี้ก็ได้
อ่ะโอเค10 นาที
รอให้มันแห้งก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงกลับมาดูกันนะคะ ว่าผลงานของเราที่เสร็จแล้วจะออกมาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่เรารอให้ตัวนี้ก็เซ็ตตัวแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ จริงๆจริงๆเลยมันจะได้ประมาณ4ลูกนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้ตอนที่เราแยกกันนะคะ มันชำรุดไป1ลูกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้น้องฟ้าใสนะคะ เล่นดูนะคะว่าเขาจะเด้งดึงไหมโดยการที่ให้น้องฟ้าใส ทิ้งไม้อย่างนี้เลยนะคะอ่ะยืนอย่างนี้ลูก อ่ะเดี๋ยวอ่ะยืนให้สุดเลยลูกอ่ะ อ้าวฟ้าใสปล่อยเลยนะปล่อยอย่างนี้เลยนะ เอาสูงๆลูก <laughs> มันก็จะประมาณนี้นะคะ ลูกเด้งนะคะ มันก็จะประมาณนี้ นี่เห็นไหมคะเพื่อนๆ โอเคลูกอ่ะโยนเลย โยนเลย โอเคเนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะ นี่ก็คือจะเป็นเขาเรียกว่า Rocket Ball นะคะ ก็คือเป็นลูกจรวดนะคะ นี่ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆของเล่นวิทยาศาสตร์นะคะ ฝึกทักษะให้น้องๆได้เล่นกันนะคะ วันนี้ก็สำเร็จไปอีกหนึ่งอย่างนะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะฝาก
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์ค่ะลูก
กดกิ้งกระดิ่ง
โอเคค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ วันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ดาใจแม่ใจให้หนูหน่อย
บ๊ายบายก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีด้วย
สวัสดีด้วยลูกโอเคค่ะ
แม่ใส่ให้หนูหน่อย